นี่นะคะหน้าตามัน สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ วันนี้พบกับเชอริลลี่อังนะครับผมก็เอ้ยอะไรนะ
วันนี้เป็น
วันนี้เรามีงานต้องทำนะคะนั่นก็คือ เราจะทำตามสัญญา ไม่ใช่นะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำขนม ดี ไอ วาย เป็นขนมที่เราต้องทำเองนะคะทุกคนซึ่งแบบ เราไปเซิร์ฟมานะคะ แล้วก็อย่างนี้นะคะทุกคน อ่ามันมีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อ อันนี้คือ เอ่อ ช็อกโกป๊อป นี่นะคะ ช็อกโกป๊อป อ่าส่วนอีกอันนึงก็คือ เอ่อดี ไม่รู้อะแต่ว่าเป็นซูชินะคะทุกคนเป็นแบบ ใช่คือเราต้องทำเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเราจะมาแกะกันเลยนะคะทุกคน
อืม
เราจะมาทำกันเลยนะคะทุกคนเราจะทำอันไหนก่อนดีทำอันไหนก่อนดี
อ่า อันนี้ก่อน
อันนี้ก่อนนะคะทุกคนอันนี้เราไปเก็บก่อนนะคะ เราจะแกะนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนแล้วก็ แกะตรงนี้นะคะเขามีอะไรให้แกะไหม แป๊บนึง ยากอ่ะ
ค่ะเราก็แกะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะลูก ก็จะมีลายนะคะคือแบบลายยีราฟอะไรประมาณนี้ นี่คืออุปกรณ์มีอะไรบ้าง มีที่ตั้งแล้วก็ อ่ะไม้นะแล้วก็ที่หนีบเอ่อลูกเอมั้งนะคะนี่ไง ลูกของมันนะคะที่ต้องใช้ แล้วก็ ช็อกโกแลตแล้วก็มีอันนี้ด้วยสีขาวชื่ออะไรวะเอออะไรสักอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมาทำตรงนี้เลยนะคะ
ต้องใส่อันนี้ก่อนต้องใส่อันนี้ก่อนอะไรก่อน นี่ ใช่ใช่ไหม ใช่ นี่ เราไปแช่ตู้เย็นกันนะครับ นี
อันนี้ก็น่าอร่อยนะ
่
น่ากินไหม
Stop เลย เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ แล้วก็มาทำซูชิกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับ
อันนี้ก็จะไม่ข้าวนะคุณจีก่อน เออ ได้ข้าวแล้วหนึ่ง นะคะได้ข้าวแล้วหนึ่งข้าวต่อไปเราจะทำไก่ไก่ปลาใช่ใช่สีนี้ เฮ้ยแป๊บนึงเจ๊กันไป เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้ นี่เป็นไข่ไข่ปลากุ้งนะครับประมาณนี้ก็ทำข้าวอ่าเสร็จแล้วหนึ่งคำซูชิ เราจะไปอย่างอื่นกันนะคะ อืมสีเหลืองจะไปนี่อะไร เฮ้ยมันข้าวได้เลย นี่แล้วก็ได้แล้วอีกคำนึงนะครับน่าจะเป็นไข่นะครับทุกคนนี่ เออเดี๋ยวนี้แต่แบบไหนน่าจะทุกคนเราจะมาปั้นอันสุดท้ายนะคะคืออันนี้ เข้าทำไมก่อน นี่เว้ย ว้าวจะเอาสีอันนี้ ไม่ก่อน เราจะปั้นให้มันแบบ สาหร่ายนะคะ เอ๊ะคือเราไม่เคยปั้นอย่างนี้มาก่อนนะทุกคน จะออกออกได้นะ เออ เฮ้ยก็แบบ ว้าย เสร็จแล้วครั้งที่สามนะคะ นี่ ครั้งสุดท้ายเราจะผสมผสานนะคะจะทำนี้ได้ แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ เราจะทำ นี่จะผสมผสานเลย นี่แหละสุดท้ายนะคะคือเสร็จแล้ว
ดูก็นะคะกับซูชิของเรานะคะ หน้าตาก็ออกจะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ หน้าตามันออกจะประมาณนี้ ส่วนช็อกป๊อกของเราก็แข็งอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่เลย วายรูปอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราจะเอาออกนะคะ ว้าว นี่หนึ่งอัน อันที่สองนะคะ อันนี้เป็นใหญ่ยักษ์ <laughs> คือมันไปกับช็อกโกแลตไปแล้วอ่ะ นี่ เราจะมาชิมกันเลยนะคะทุกคน นี่ อืม
อืม
อร่อยเหมือนนมเลยนะคะทุกคน
ใช่
อืม อืม
อืม
เห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิม อ่า ซูชินะคะ หวานเต็มปาก อืม ฟินเวอร์ อ่ะลองไหมลองดิ อื
อืมก็อร่อยมาก
ม อืม เพิ่งเข้าปาก อันนี้รู้สึกแบบหวานหวานนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งมาด้วยนะคะ ติดตามกันเยอะๆนะคะ ก็ผมก็ต้อง ลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย